สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยว กราบหลวงพ่อโบสถ์น้อยวัดอมรินทร์นะครับ ที่วิหารหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะมีคนมา กราบสักการะวันนี้คึกคักครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่วัดจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำบุญบ้าง ช่วงนี้ก็โควิดก็ระวังกันนิดนึงนะครับ ดูแลตัวเองกันทุกท่านนะครับ ข้ามถนน อันนี้เป็น เจดีย์ที่ ด้านในมีรอยพระพุทธบาท จำลองอยู่ด้านในนะครับ นะครับ ไม่ปกติเขาจะไม่เปิดนะวันนี้ทำไมเขาเปิด เดี๋ยวเราเข้าไปเดินเที่ยวกันครับ เดี๋ยวดูตรงนี้เสร็จก็จะไป ไหว้หลวงพ่อโบสถ์น้อย
พระพุทธบาทจำลอง
ที่มีพุทธบาทข้างในที่เราเคยเข้าไป
อ่าพุทธบาทจำลอง
อืม เขาจะเปิดให้เข้าเดือนไหนพี่ตี
ที่ ก็เดือนมีนาไง งานประจำปีอ่ะแต่ทีนี้จะจัดได้หรือเปล่าช่วงเนี้ย
อืม ช่วงนี้คงจัดไม่ได้มั้ง
แต่ปีหน้าอาจไม่แน่แล้วมันก็เบาลงแล้วนี่
อืม
ต้องดูเหตุการณ์นี่ สมัยรัชกาลที่หนึ่งที่ในประวัตินะ ก็พระธิดาองค์ต้นน่ะ องค์หญิง
อืม
อมรินทร์สุธาวดีอ่ะ ไปเอาถอดแบบแล้วให้ช่าง สิบหมู่มาทำ ไว้ที่เนี่ยฝั่งธนเนี่ยเป็นเป็นวัดแรกอ่ะ
ที่นี่นะ
แล้วมีอีกที่หนึ่งก็วัดราชคฤห์
อืม
ก็มีพระพุทธบาทจำลองเหมือนกัน
ข้างในเป็นพระพุทธบาทจำลองนะ
ใช่
ที่เขาจะเปิดปีละครั้งไม่ใช่
เออแล้วก็เนี่ยพระพุทธฉายต้องคู่กัน
อืม
มีพระพุทธฉายกับพระพุทธบาทจำลองต้องมีคู่กัน นะ รูปพระพุทธบาทเขาจะได้เข้าใจว่าพระพุทธฉายเป็นยังไง
อืม ครับครับพี่ตีขอบคุณมาก
เออ
อืม
นั่นนะเข้าไปถ่ายที่องค์พระดิเออ
เดี๋ยวเข้าไปถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายสังกัจจายด้วย อันนี้เขาเรียกพระพุทธฉายจำลองครับ นี่ ตรงนี้บริเวณต้นโพครับ ที่ประดิษฐาน หลวงพ่อพระสังกัจจาย นี่ครับ หลวงพ่อพระสังกัจจายวัดอมรินทราราม ตอนนี้ผมกำลังเดินผ่านโบสถ์หลังใหญ่ อันนี้เดินผ่านศาลา พิสารพัฒนกิจ สร้างปีสี่แปดครับ ศาลานี้ จะไปวิหารหลวงพ่อโบสถ์น้อย อันนี้เช็คก่อน
คุณโยมยกถวายด้วยกันโยม สาธุนะ
อันนี้ทำบุญ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาจุดตรงนี้ครับ
ตั้งนะโมสามจบก่อนคุณโยม
เดี๋ยวเข้าไปดูกัน นะครับ เข้ามาก็จะเจอ ตักบาตรสะเดาะเคราะห์ บูชาพระประจำวันเกิด มาที่
มาตามนะคุณโยมนะกล่าวคำถวาย อิมานิ มยังพันเต สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง
นี่ทำบุญกระเบื้อง
ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ และแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุ
วันนี้คนเยอะครับดูคึกคัก
สังกปาจันโท ปะนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค
อันนี้ศูนย์วัตถุมงคลครับ
เรนติสัพพลัง
วัตถุมงคลที่มีให้
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตัง
อ้าวพี่แดงสวัสดีครับ
ปฏิตังตุมหัง
สวัสดีครับ
ขิปปเมวะ สมิจจตุ
รุ่นไหนน่าสนใจมั่ง
สัพเพปุเรนตุสัง
นะ
รุ่นไหนน่าสนใจมั่ง
กปาจันโท
จะเหลือ
ปะนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโย
มีสามศูนย์
ฮะ
วิวัช
สามศูนย์ที่ทำกันไหลทอไอ
ชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัต
เป็นสามกษัตริย์
สามกษัตริย์
วันตราโย
องค์เล็กกันล่ะ
นั่นไงเออองค์เล็ก
สุขีทีฆายุโกภ
หมดยัง
นั่นไง
วะ
ข้างล่าง
วาทนสีลิสนิจัง มยังพันเต เน
นี่แฝนหน้ารถครับ
ติจีวรานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร ปาปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตัง
มีร้านขายลอตเตอรี่นะครับ ให้เสี่ยงโชคกัน
ตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจจตุสัพเพ
นี่ตรงบริเวณหน้าทางเข้าวิหารหลวงพ่อ วันนี้มีร้านขายของมาขายหลายร้านนะ คึกคัก